สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนน สามสามหนึ่ง สายมาบเอียง หนองขามนะครับ วันนี้จะพามาสำรวจถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด จากหนองขามไปยังชลบุรีนะครับ ข้างหน้านี่คือมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไป พัทยานะครับ ตรงไปก็จะไปท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ส่วนตรงนี้เลี้ยวซ้ายก็จะ เข้าด่านหนองขามไป ชลบุรีไปกรุงเทพนะครับ ตรงนี้คือจุดรับบัตรนะครับ สะพานต่างระดับข้างหน้านี่ก็คือ รถที่มาจากท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เพื่อไปยังถนน สามสามหนึ่ง แล้วก็เลียบมอเตอร์เวย์เพื่อไปทางพัทยานะครับ ซ้ายมือ รถที่มาจากแหลมฉบังก็จะมาบรรจบกันนะครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยกถนนเส้นศรีราชาหนองยายบู่นะครับ ข้างล่างก็จะมีจุดกลับรถด้วยนะครับ สะพานข้ามมอเตอร์เวย์ข้างหน้านี่คือถนนสาย ศรีราชาไร่กล้วยสวนเสือนะครับ ซ้ายจะไปศรีราชา ซึ่งไม่มีทางออกนะครับต้องวิ่ง เลียบมอเตอร์เวย์นะครับ ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดช่วงที่สองนะครับจากชลบุรีไปพัทยา เดิมทีเป็นถนนคอนกรีตแค่สี่เลนนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ถนนบายพาสบ้านสวนนะครับแล้วก็ไป สิ้นสุดอยู่ที่ถนนหมายเลขสามสิบหกกระทิงลายนะครับ โดยจากแยกหนองขามไปจนถึงถนนหมายเลขสามสิบหกจะเป็นถนนคอนกรีตแค่สองเลนนะครับ เนื่องจากถนนเส้นนี้จะไปบรรจบกับถนนบายพาสที่บ้านสวน แล้วก็ไปบรรจบสุขุมวิทอีกครั้งหนึ่งที่ตำบลหนองไม้แดงชลบุรีนะครับ ชาวบ้านจึงเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนบายพาสชลบุรีนะครับ ถนนเส้นนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อไหร่ไม่ไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับผมไปค้นหาในวิกิพีเดียเขาบอกว่า เริ่มก่อสร้างปีสองห้าสามเจ็ด แต่จากประสบการณ์ที่ผม ได้เดินทางมาทำงานที่ชลบุรีเมื่อปีสองห้าสามสี่ ผมได้ผ่านแถวนี้เมื่อปีสามห้านะครับผมก็เห็นถนนเส้นนี้กำลังก่อสร้างแล้ว แล้วก็เมื่อปีสามหกผมได้ซื้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้ขับผ่านถนนเส้นนี้ครับซึ่งก็ นั้นข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนนะครับผมขอเล่าตามประสบการณ์ที่ผมได้ใช้แล้วก็เคยผ่านถนนเส้นนี้แล้วกันซึ่ง ถ้าจะผิดจะถูกไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ถนนเส้นนี้เดิมทีเป็นถนนคอนกรีตสี่เลนนะครับ ก็ไม่มีค่าผ่านทางนะครับชาวบ้านจึงได้เรียกว่าเป็นถนนบายพาสชลบุรีนะครับ และต่อมาก็ได้มีการขยายเป็นแปดเลนนะครับเมื่อประมาณปีสองห้าสี่แปด สองห้าสี่เก้านะครับ ก่อนหน้าที่จะขยายนั้นรถค่อนข้างติดมากเลยนะครับ แล้วก็ประมาณปีห้าเก้านะครับก็ได้มีการล้อมรั้วแล้วก็ลาดยางนะครับแล้วก็มาเปิดเก็บค่าผ่านทางในปีสองห้าหกศูนย์นะครับ สะพานข้ามมอเตอร์เวย์ตรงนี้คือทางไป เขาเขียวนะครับ ซึ่งก็ไม่มีทางออกนะครับใครที่มาจากพัทยาก็ต้องออกตั้งแต่ด่านหนองขามนะครับ ส่วนใครที่มาจากชลบุรีมาจากกรุงเทพจะไปเขาเขียวก็ต้องออกตั้งแต่ ด่านบางพระนะครับ สะพานข้ามมอเตอร์เวย์ข้างหน้านี้ก็คือถนนเส้นบางพระน้ำตกชันตะเถนนะครับ ซึ่งก็ไม่มีทางออกเหมือนกันนะครับ ย้อนไปเมื่อตอนที่ถนนเส้นนี้ยังเป็นถนนคอนกรีตแล้วเปิดให้วิ่งฟรีนะครับ โดยที่ใครจะไป มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีก็จะมีทางเบี่ยงตรงทางต่างระดับแยกคีรีนะครับ ก็จะมีทางเบี่ยงออกซ้ายแล้วก็เป็นสะพานข้ามถนนบายพาสเส้นนี้ครับ ไปแล้วก็ไปเป็นมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด คือจะไม่ได้เป็นถนนเส้นเดียวกันเหมือนปัจจุบันนี้ครับ ตรงนี้คือถนนข้าวหลามนะครับไปบางแสนนะครับก็ไม่มีทางออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับข้างหน้าจะเป็นแยกต่างระดับคีรีนะครับ ซ้ายก็ไปบางแสน ขวาก็เป็นถนนมอเตอร์เวย์เข้ากรุงเทพนะครับ ครับซ้ายมือเราจะเห็นทางเบี่ยงแล้วก็ขึ้นสะพานต่างระดับนั่นก็คือทางไป ถนนมอเตอร์เวย์นะครับเมื่อครั้งที่ถนนสายนี้ยังเป็นถนนบายพาสอยู่นะครับ ก็จะขึ้นสะพานข้ามบายพาสลงไปยังถนนมอเตอร์เวย์โดยถนนมอเตอร์เวย์ช่วงขวามือเพิ่งจะมาสร้างทีหลังเพื่อให้จากพัทยาไปกรุงเทพเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ครับถนนบายพาสเดิมก็จะกลายเป็นทางเข้าออกด่านบางพระนะครับ ตรงนี้คือถนนบายพาสเส้นเดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นทางเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดกับถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็อาจจะบรรยายเยอะนิดนึงนะครับ ซึ่งผมจะปล่อยให้ภาพไหลไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่บรรยายอะไรเลย มันก็ดูจะไม่ค่อยได้ประโยชน์กับ ชาวสมาชิกที่เข้ามารับชมสักเท่าไหร่ ก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ข้างหน้านี้ก็คือแยกบางแสนนะครับ ตรงไปก็จะไปบายพาสชลบุรี ซ้ายก็จะไปบางแสน ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับ ใครจะไปบางแสนก็อย่าชิดซ้ายมากนะครับ ไม่งั้นจะกลายเป็นไปจุดกลับรถนะครับ ฉีกออกซ้ายจะไปบางแสนต้องขึ้นสะพานนะครับ มีคนหลงตลอดนะครับ และข้างล่างนี่ก็คือถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับ แล้วถนนสองเส้นนี้ก็มาบรรจบกันอยู่ตรงนี้นะครับ มุ่งตรงไปบรรจบกับถนนสุขุมวิทอีกครั้งที่ตำบลหนองไม้แดงนะครับ จึงทำให้ชาวชลบุรีเรียกถนนเส้นนี้ว่าถนนบายพาสชลบุรีนะครับ และผมก็มาถึงแยกบ้านบึงนะครับ ซ้ายเข้าตัวเมืองชลบุรีขวาไปบ้านบึง ผมก็จะกลับรถตรงนี้เพื่อกลับไปเที่ยวบางแสนต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ